ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map King Legacy นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาลองโซโล่ดันใหม่กันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะ drop ของอะไรพี่บ้างเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปเข้ากันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราเข้าดันมาแล้วนะมันจะมีให้เลือกอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นดันเดิมนะ อันนี้น่าจะเป็นดันใหม่นะครับผมระดับ normal นะมาเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับ ก็อันนี้ดันเดิมพี่ใช้เวลาจบประมาณ 30 นาทีเนาะอันนี้ดันใหม่ไม่รู้ว่าจะจบกี่นาทีนะครับ อ่ะนี่นะครับผมหน้าตาดันใหม่นะครับ ก็ผลปีศาจที่พี่เอาลงมานะก็เป็นผลสายฟ้านะครับผมกระดาบโยรุนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ลุย 5 4 3 2 1 0 มาแล้ว มาแล้วนะครับ โอ้เกิดใกล้ด้วยดิ เกิดใกล้ด้วยนะครับ จุ๊บ ไปเยี่ยงเขาให้ เฮ้ย drop ของเลยท่านผู้ชม โอ้ รอบแรกก็ drop อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ Inventory เอ้ย drop หมวกลูฟี่มาท่านผู้ชม drop หมวกลูฟี่มานะครับ ชึบ โยกไปก่อน เปี้ยง ไป บุ้ม wave ที่1 wave ที่2ง่ายอยู่นะครับ โอ้ มา เปี้ยงเข้าให้ ชึบ เปี้ยงเข้าให้ ปึ๊บ บุ้ม โอ้ โอเคจบดัน3แล้วนะครับแต่ได้ของมาชิ้นหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ รอ skill cooldown แป๊บหนึ่งเปี้ยงเขาให้ ยิง วี จบไหม อ่ะจบนะครับผม โอ้ยดันที่5มา wave ที่5แล้วนะครับ wave ที่5จะมีบอสนะครับตรงนู้นบอสใส่ก่อนเลยทีนึง skill X ช็อตไปก่อนทีนึง มา บุ้ม เฮ้ย ได้ gem มา1 gem นะครับโอ้ โอ้โหตัวนี้น่าจะโหด ชึบต้องดาบเดี๋ยวรู้แล้วล่ะ ชึบชึบ อุ้ย แรงเอาเรื่องอยู่ ชึบ teleport นี้ก่อน อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยโดนโดนโอ้โหแรงเอาเรื่อง แรงเอาเรื่อง ช็อต นี่ไงเรียบร้อยจบ wave ที่5นะครับ มา wave ที่6แล้ว เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ อย่างแรงนี้ อย่างแรงนี้ ชุบถอยก่อนถอยก่อน อุ้ย skill Z ดีขึ้นเนาะ รู้สึกว่า skill Z ดีขึ้นนะครับ ถอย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  เอ้ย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  ไม่แน่ โอ้ แค่ wave ที่6ก็ตึงแล้วท่านผู้ชม wave ที่6ก็ตึงแล้วนะครับ โอ้โห wave ที่7แล้วนะครับ ไปยัง ชึบ โอ้ยังเยอะอะ ยังเยอะครับ โยกโยก ชึบชึบ เอ้า <laughs> ทำไมยิงไปทางนั้น เอ้า โอ้โห ได้หนึ่งเจม ได้หนึ่งเจมนะครับ ถอยกันถอยกันถอยกัน ชึบ อีกตัวเอ้า อย่างเหนียวอะ ตัวที่ถือโล่นี่ยังเหนียวอะ เอาไปก่อนตัวหนึ่ง โอเค เว็บที่8แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา ขอตั้งหลักก่อน โอ้โหวิ่งมาอย่างเร็ว วิ่งมาอย่างเร็ว เอ้ย ได้อยู่นะ ชึบชึบ เปี้ยง ต้องดูมุมสูงๆหน่อยนะครับเปี้ยง โอ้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 ถอยหลัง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 มันจะไปโผล่ฝั่งนู้นนี่มาแล้ว ชึบ นี่เนี่ยฟ้าผ่าลงหัวเขาให้ ยกไปก่อนยกไปก่อน บุ้ม ไม่ไง นี่ไง โอ้โห ถอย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 ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักชึบ เปี้ยง ชึบ โยกโยกโยก เปี้ยงเขาให้เฮ้ยได้หนึ่งเจมอ่ะโอ้ยได้เจมอย่างง่ายเลยท่านผู้ชม ได้เงินเจมอย่างง่ายเลยนะครับ นี่ไง นี่ไงโดนไหม โอเค เว็บที่9นะครับ ชึบชึบ <laughs> เกือบโดน สกรรม ได้อีกหนึ่งเจม โอ้ได้เจมอย่างไวอ่ะท่านผู้ชม ได้เจมอย่างไวอะครับ โอ้ โหโยรู้อย่างแรง โยรู้อย่างแรง ชึบชึบชึบโยกก่อนโยกก่อนถอยถอยถอยไม่ไงโอ้โห โยรู้แรงโพด โอ้โห ไม่ไง โอ้โห บึ้ม เรียบร้อย วิโยรู้แรงจัง เว็บที่10แล้วนะครับ โอ้โหบอสมา บอสมาบอสมา2ตัว ชึบ ชึบ วาร์ปหนีก่อน ชึบ ฟ้าลง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ยิง โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ โยน โยนโอ้โห ถอยกันถอยกันถอยกัน โอ้โห บุ้ม เดี๋ยวจะบอสแล้วนะครับ บอสนี่วาร์ปอย่างไกลอ่ะ ไม่ไง บอสวาร์ปไกลมากและตีแรงด้วยนะครับ จะรอดไหมเนี่ย แล้วเลือดก็แบบฟื้นฟูอย่างช้าเอาแล้ว ไม่ไง ชึบ อุ้ย โอ้โหแตก โอ้ยังเหลือชีวิตหนึ่ง โอ้โห อ๋อ อย่างเถื่อนเลยบอสตัวเนี้ยอึดด้วยนะครับ โอ้โหเด้งหนึ่งเจม ไม่หาเจมอย่างง่ายเลยท่านผู้ชม หาเจมง่ายมากครับ ชึบหนีกัน อุ้ยอุ้ยโหเจอตัววับเจอตัววับโอ้โหเลือดหาย เลือดหายเยอะอ่ะ หืม อุ้ยโอ้โห โอ้โห respawn ไปเสียเท่าไหร่25 Robux นะครับผมโอเค ไป ถอยกันถอยกันถอยกัน เอ้ย เผื่อได้ของมาสักอันหนึ่งนะครับ โอ้โหเลือดลดอย่างไวอ่ะหมายถึงเรานะ ไอตัวปืนเนี่ย มันร้าย บุ้ม บุ้ม จบได้ยังเว็บเนี่ยจบได้ยัง ตัวปืนอึดเหมือนกันนะเนี่ย ปืนหรือมีด ชึบ ตัวนี้มันอึดอะ <laughs> ตัวนี้นี่ยังอึดเลยครับ อึดมากดูดิขนาดพี่ฟันขนาดนี้แล้ว โห นี่ไง อึดนักใช่ไหม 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 โอเค เว็บที่12แล้วนะครับ คุ้มนะพี่ว่าคุ้มนะเว็บแรกๆเราก็ได้มา5เจมแล้วอะ อย่างคุ้มอะ ถอยกัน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  ฟิว ไปยังอะไร กลัวตัววาร์ปอย่างเดียวนะครับ ถอยกัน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  อุ้ย อย่าวาร์ปมาเด้ออย่าเพิ่งวาร์ปมาเด้อ ชุบ เอาตัววาร์ปก่อนดีไหม ฟิวอุ้ย เอาตัววาร์ปก่อนเดี๋ยวพี่ว่านะครับ เหลือไอ้พวกอึดๆนี้ไอ้พวกอึดๆนี้แต่มันเดินช้านะครับ ชึบ อุ้ยโหกดผิด กดผิดเสียของ เมื่อกี้กดผิดเสียของมากเลยนะครับ ชึบ นี่ไง ไปตายได้แล้ว ไปตายไปได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเราได้มา5 gem แล้วนะ เพิ่ง wave ที่เท่าไหร่เองนะครับ ไอตัววับวับมาเพียบเลยนะครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโอ้โหตาย ไอตัว warp อย่างเยอะอะไอตัว warp มันจะผ้าคลุมสีเขียวๆอะท่านผู้ชม respawn ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอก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  อะไรเนี่ยมันยิงอะไรเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหมัน warp มาถึงตัวไวมากครับแล้วมันตีแรงด้วยครับ โอ้โห ถอยก่อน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  โอ้โห โอ้โหเฮ้ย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  <laughs> โอ้โหมัน warp ตามมานี่เลยครับท่านผู้ชม กด skill ผิด skill ถูกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โหตายอีกละ ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวไหมเนี่ย respawn อีกรอบนึงไหม โอเค เอ้า ถอยไกลเกิน ไม่ โอ้โหแบบ warp มาประชิดตัวอย่างนี้นะครับ อุ้ยได้ของเยี่ยม ได้ของมา2ชิ้นนะครับ โอ้โหไอ้ปืนยิงแรง ไอ้ปืนมันยิงแรงมากท่านผู้ชม ไม่ไง น่าจะหมดแล้วสายปืนน่าจะหมดแล้วพี่ว่านะ หมดยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับโอเคสายปืนหมดแล้วนะครับ โอ้โห พี่ว่าพี่จะแบบไอ้นี่อีก2รอบพอละ respawn นะครับ ถ้าสมมติว่าพี่ตายนะอีก2รอบพี่พอละ อ๋อกดผิดอีกแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ลืมไปเพราะชอบลืมนะครับว่ามันกดค้างได้นะครับ อ่ะแก้ตัว เลือดก็เด้งช้าๆนะถ้ามีเคียวนี่สบายไปแล้วนะครับ ชึบ นี่ไงหุยได้ของมาอีกอันนึง โอ้ ได้ของมาอีกอันนึงครับ ได้อีกหนึ่ง gem โอเค โอเค รอบนี้ได้6 gem มาแล้วนะครับ โอ้โห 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 แป๊บนึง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  โอ้โห อุ้ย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 ถัดไปถอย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  มัน warp อย่างไกลอะท่านผู้ชม มัน warp ไกลมากครับ มา ชึบ ชึบถอยกัน ถอยกัน เอ้าหลุดเกาะ โห พี่ว่าพี่ไม่รอดแน่เลยครับ เพิ่ง warp มาเด้อเพิ่ง warp มาเด้อ โอ้โหปืนก็ยิงแรงจังโอ้ตายอีกแล้ว <laughs> พี่ว่า wave นี้พี่ไม่จบแน่เลยนะครับ มาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลัก โหยังเยอะอะ ไม่เหมาะกับการโซโล่อย่างยิ่งนะครับ จริงๆมันต้องจัดการในตัว warp ก่อนเนาะ ไอตัว warp เขียวๆนะครับชุดเขียวๆ โอ้โห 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 <laughs> จะตายเอานะครับ เหลืออีกตัว warp อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้นะครับ โอเคตัว warp หมดแล้วนะครับ น่าจะพอเล่นได้อีก wave หนึ่งเนาะ เอ้ยไอตัวปืนตัวปืน ไอตัวปืนก็ร้าย ไอพวกนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่อึดนะครับไอพวกนี้ ชึบ นี่แน่ นี่แน่ ชึบ ไอ้ skill เนี่ยมันก็สลับไปเรื่อยนะ <laughs> ทำให้เรากดผิดกดถูกนะครับ บางทีผลสายฟ้าก็ไปอยู่เบอร์3โยรุก็มาอยู่เบอร์1อะไรเงี้ย หลอนไปหมดแล้วเนี่ย โอเค จบแล้วนะครับ wave 15แล้ว wave นี้น่าจะมีบอสโหดมาละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน เอาไอ้พวกเขียวๆให้หมดก่อนนะครับ เอ้า ว้าร์ปมากลางวง จะรอดไหมเนี่ย ตายดิ โอ้โห ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอ respawn อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วที่จะ respawn นะครับ โอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย <laughs> respawn พอเสียของมากรอบนี้ โอ้ย โห บอส warp มาไกลมาก ตั้งหลักไกลๆหน่อย ร้อนละ เริ่มร้อนแล้วนะครับ สกัดบอสไปก่อนนะครับ เรียบร้อย โอเค พี่พอละ <laughs> โซโล่ไม่ไหวนะครับ เยอะเกิน เยอะเกินอะไรพวก warp เนี่ย โอ้โห พี่แพ้ทางมันมากเลยนะครับ โอเค จบ raid กันดีกว่านะท่านผู้ชม โอ้ย เหนื่อยมาก ลงยากมากครับผม ถ้ามีใครแบบลงผ่านใช้ผลอะไรผ่าน มาบอกพี่ได้นะครับ <laughs> พี่ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูของกันก่อนดีกว่านะครับ ของที่พี่ได้มานะครับ มันมีอะไรบ้าง อุ้ย ได้มาตั้ง3ชิ้นนะครับ ได้หมวกระดับ Uncommon นะครับผม เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือด แล้วก็บวก1 all damage นะครับ บวกลูฟี่ บวกเลือด100นะครับ แล้วก็ บวก 3% นะครับผม damage ผลปีศาจ แล้วก็อันนี้ บวกเลือด 250 นะครับผม แล้วก็ บวก 1% all damage เนาะ ได้มา3ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ gem มาอีก 6 gem นะครับ คุ้มไหม น่าจะคุ้มอยู่นะ ถ้าลงเยอะๆ น่าจะคุ้มนะครับผม โอเค ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปโซโล่ดันใหม่คนเดียวนะครับผม บอกตรงๆเลยนะ ไม่น่าจะไปถึง 30 นะครับผม ถ้าลงคนเดียวนะ โอเค ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมมาจนจบด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
I feel